เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปชมฟักทองนะคะ ที่แม่เราปลูกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะมีลูกหนึ่งนะคะ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลูกก็ประมาณนี้เลยนะคะ น่าจะติดแล้วแหละ ไม่น่าจะหลุดแล้วนะ แล้วก็ลูกนี้น่าจะเป็นออกลูกเป็นลูกแรกเลยนะคะ ลูกใหญ่เลย อยู่ข้างๆร่องตะไคร้เลยนะคะ แม่เขากลัวจะหล่นไปในน้ำจริงๆเลย เพราะว่าลูกเขาก็จะเริ่มใหญ่แล้ว ก็อยู่ข้างๆร่องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องร่องบัวร่อง เป็นร่องน้ำค่ะ เป็นร่องน้ำแม่เขากลัวฟักทองจะหล่นลงไปนะคะ แล้วก็มันจะเน่าด้วยนะคะ แต่มันไม่หล่นนะคะ มันก็จะเกาะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีขั้วเขาลังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ดอกเขากำลังออกเลยนะคะ ต้องแหวกๆหน่อยเพราะหญ้าเยอะ ลูกนี้ก็มาอีกลูกหนึ่งแล้ว ลูกก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็เดี๋ยวค่อยมาดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าเขาจะเติบโตนะคะ ไปได้ลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ ถ้าไม่มีใครมาเห็นก่อนนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะปลูกที่ร่องตะไคร้บนร่องกลางนะคะ ทุกคน ซึ่งร่องกลางตรงนี้จะเป็นร่องที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ นี่เป็นตะไคร้ให้ดูนะคะ เป็นตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นร่องที่เราปลูกฟักทอง หยอดฟักทองไว้ตรงนี้ ตรงใกล้ๆต่อแก้วมังกร ข้างล่างก็จะเป็นร่องบัว นี่ก็จะเป็นฟักทองทั้งหมดเลยนะคะ ตอนแรกก็ปลูกถั่วด้วย ปลูกบวบด้วยนะคะ แต่ฝนตก ตรงเนี้ย ตอนแรกก็จะเป็นราวบวบนะคะ เขาก็โค่น ลมมันพัดแรงด้วยช่วงนั้นนะคะ โค่นลงไปเลย ก็เลยหมดเลย ก็เลยเหลือแต่ฟักทองให้เรา นี่เลือกแหวก เอาใบตะไคร้คลุมไว้ ลูกนี้ก็ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง จริงๆมีหลายลูกนะ แต่เราก็ที่เห็นนะ เท่าที่เห็นก็จะมีประมาณนี้ กำลังออกดอกก็มี หรือเขาจะไปหลบซ่อนตรงไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มาให้ดูก่อนนะคะ บรรยากาศ ล่องตะไคร้ล่องบัว แล้วก็ปลูกฟักทองด้วยนะคะ ปลูกไว้กินกัน แม่ขยันปลูกนะคะ ฟักทองเนี่ยขยันปลูกจริงๆ แต่ว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แม่เขาบอกว่าถ้าไม่ติดคราวนี้นะคะ เขาจะฟันทิ้งนะคะ พอดีฝนลงติด พอใช้ได้เลย ตรงนู้นก็เป็นมะพร้าวนะ มะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันสักลูกหนึ่งเอาไปกินกัน ก็พามาให้ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็มาตัดตะไคร้ด้วย
เดินดูฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินดูข้าวดูน้ำดูท่ากันบ้างนะคะ
อันนี้เป็นรอยใบที่เราตัดตะไคร้ไว้
ว่าข้าวเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ข้าวก็กำลังเคี้ยวขจีเลยนะคะ ได้น้ำฝน